เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาฟาร์มนอร์ดิสซีซั่น8ทุกคนปิดท้ายซีซั่นนะ โอเคแล้วก็จะไปฟาร์ม safe ชิวๆทุกคน เกมนี้ก็เกิดใกล้สถานี cable car นะทุกคนเดี๋ยวผมไปเปิด safe ตรงนั้นแล้วกันนะ2 safe พอดี safe ฟรีที่คุณก็คู่ควรทุกคน เราอาจจะได้ไซดีก็ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมกดมาทุกคนเป็นพายุหิมะนะเสี่ยงมีโอกาสเจอในสูงมากทุกคน ถ้าเจอในก็สวยเฮ้ยจิบเอียง สวยครับ อย่างนี้ ผมเอาเข้า safe เลยแล้วกันนะ น่าจะแพงกว่า โอเค แพงกว่าอยู่แล้วแหละ เข็มแดงทุกคน เข็มแดงเล็กนะ อุ้ยบอทก็เข้ามาไม่หยุดเลย โอเค มีข้างนอกอีก เอ้า จะยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งมารับกระสุนแดง ได้ไงครับนี่ โอ้โห จุกปัดจุก โอ้โห ยิงไม่โดนจนแม็กหมดทุกคน โอเค มันเข้ามาให้เรายิงข้างในละ เอาหาย อีกตัวหนึ่งทุกคน ตายยากตายเย็นจังแล้วโอเค ผมยิงไม่โดนเองทุกคน มา safe นี้ขอให้ไม่เกลือ เฮ้บโอ้โห เกลือมาไกลเลยทุกคน เดี๋ยว safe นี้ทุกคน safe ที่เราใช้กุญแจเปิดฮะ มันจะมาหรือเปล่า โอ้โห ไม่ให้ลุ้นทั้งสอง safe เลยว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มที่เหลือข้างในนี้นะ แล้วค่อยย้ายเมือง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ฟาร์มจนหมดทุกที่ทุกซอกทุกมุมเลยนะ เดี๋ยวผมว่าจะ move ไปไฮทุกคนผ่านเขื่อนนะ เดี๋ยวแวะเขื่อนก่อน ทำไมมันเงียบจังวะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวไม่เงียบละ นี่คนละบอทวะทุกคน โอเคคนฮะ มีปลาสตันด้วย เดี๋ยวเรายัด nade เข้าไปเลยทุกคน คนร้อยเปอร์เมื่อกี้ เหมือนเขาจะตีกันด้วยปะ เมื่อกี้เห็นปลาเช็คนะ งั้นเราก็ ยัด nade ดูอยู่ไหนไม่รู้ทุกคน โอ้โห แต่กลางอากาศเลยฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหนนะ เดี๋ยวผมจะปาดักข้างล่างนี้ก่อน เผื่อจะมี โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปข้างในนะ วิธีเล่นกับข้างในเขื่อนทุกคน เพราะเราไม่มีเหลี่ยมเล่นแล้ว นอกจากจะเข้าไป แต่ตอนนี้มีตัวดักอยู่ไกลๆหรือเปล่า เราต้องดูก่อนนะทุกคน ถ้าเราวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าไปตัวไกลอาจจะยิงเราฟรีเลยนะ โอเค เราแวงทั้งตรงใกล้แล้วก็ไกลทุกคน ไปได้เวลา วิ่งเข้าไปเลยแล้วกันปึ๊บโอเคไม่มี สวยครับอุ้ยเหมือนจะอยู่ข้างบนนะทุกคนแล้วก็อยู่ข้างบนฝั่งตรงข้ามนะตรงสับสวิตช์ โอเค เดี๋ยวเรารอไปก่อนทุกคนเราจะดันไปไม่ได้นะเราเซตกากเขาเป็น ไม่รู้ว่าเซตอะไรแต่เดาว่าเป็นเซตไนนะทุกคนเล่นเขื่อนอย่างนี้ เอ๊ะแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นหนูเหมือนกันนะทุกคนหนูมาดักไนตรงเขื่อนนะ โอเค โอ้ผมกลัวฝั่งหน้าไฮมาแล้วเจอผมจัดเลยถ้าเป็นไนท์มานี่คือผมโดนฟรีเลยนะทุกคนตรงนี้ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ดันมาเลยนะ ไม่มีแม้แต่วี่แววฮะ อุ้ย เหมือนจะลงมาคนนึงปะ ลูกศรไม่ชี้ขึ้นครับทุกคน อุ้ยระเบิด โอเค เดี๋ยวเราหลบแค่นี้พอทุกคนมันไม่ใช่ออฟนะเป็นระเบิดที่ต้องโดนสะเก็ดถ้าเราหลบก็ไม่โดนอุ้ยไหนข้าวหัว โอเคเพื่อนเขาอยู่ข้างบนทุกคนเดี๋ยวผมไปดึงในแล้วก็ปีนลงข้างล่างซ้ายมือนะ มาครับ ไหนฟรีได้ฟรีเอ้า ส่วนทุกคนเก็บไม่ได้ โอ้โหเพื่อนเขามาทุกคน โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ผมจะได้ไนท์อยู่แล้วนะโอ้ สายยิงไนท์ได้ มาครับรอบนี้อุ้ยเกิดหน้าไฮสวยครับ พอดีว่าจะมาเปิดเซฟพอดีนะทุกคนเซฟในไฮทั้งหมดต้องเป็นของเรา โอเคครับกุญแจร้านไม่ดับ อย่างนี้ก็ต้องเปิดด้วยของแดงเลยหรือเปล่าข้างหน้าไฮ ครับ เปี้ยงโอ้โห เกลือมาแต่ไกล โอเค เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงบอทหลุดไกลๆคนไม่รู้ทิศทางเท่าไหร่นะน่าจะเป็นฝั่งบริการแคมป์ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กระเป๋ายิมโอ้โห คนอื่นเปิดกระเป๋ายิมแล้วได้ยูโทเปียคน ผมเปิดแล้วได้อะไร เกลือครับ เค็มๆโอเคเดี๋ยวเราไปเปิด200,000บนดีกว่าฮะหุ้ย มีบอทหลุดมาทุกคนฝั่งข้างหน้าไฮ มาละ เหมือนจะ นี่ไง โอ้โหไม่ยิงบอทด้วยทุกคน เฮ้ยเหมือนจะเป็นไนท์ปะ ไม่วิ่งเข้ามาในนี้ทุกคน ผมว่าใช่ นี่ไงวิ่งผ่านหน้าไฮทุกคน ผมว่ามันต้องใช่แล้วแหละ โอเค ผมว่าจะไปฝั่งตึก A มันได้ไหมเนี่ย อุ้ย เหมือนจะไม่ได้แล้วครับอุ้ย ไม่คิดคนหรือบอทวะ ผมไม่แน่ใจทุกคน มาข้างล่างเรา เสียงวิ่งแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าหนูที่มาอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าเสียงหลุดมันคือฝั่งข้างหน้าฝั่งนี้นะ แต่เสียงฝั่งตึก A นี่ไม่แน่ใจอุ้ย ตอนนี้แน่ใจแล้วทุกคน MK ครับ MK เก็บเสียงเมื่อกี้ข้างล่าง จะขึ้นบันไดนั้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นครับ มาลอดใต้ตีนผม โอเคเดี๋ยวเรารอรูดทุกคนเผื่อเป็นไนท์แวร์ขึ้นมาเปิดเซฟ200,000บนนี่ไง ท้ากับบอทแล้วเจอบอทสวนด้วย เดี๋ยวขอถอด scope ก่อนนะทุกคน ไม่ถนัดนะ scope 4ระยะนี้ โอเคได้อยู่ มาไหม เฮ้ยไปแบบทุกคน ไปนู่นแล้วหน้าไฮ โอเค ตอนนี้มีตัววิ่งตัดหน้าไฮไปหนึ่งครับ ฝั่งตึก A ก็ยังมีอีกนะ อุ้ย เหมือนข้างในตึก A มีเลยครับทุกคน ฝั่งหน้าไฮผมว่าจะออกไปปาดตรงหน้าต่างนะเฮ้ย แล้วใครมันวิ่งมาครับ แล้วใครมันวิ่งมาอุ้ยโอ้โหแล้วไม่ใส่ไหนทุกคน โอเคอีกตัวอยู่หน้าไฮครับเดี๋ยวผมไปปาดตรงระเบียง ได้ไหมเนี่ย มองเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงเหยียบหญ้ามาละเหยียบปูนละ เหยียบปูนเหยียบหญ้าอุ้ย อุ้ยเหมือนยิงเข้าหัวทุกคนเมื่อกี้ไม่โดนได้ไง ไม่ตายได้ไง เดี๋ยวผมไปสับ MK ก่อนนะ แต่ข้างในมีอะไรบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ผมลังเลทุกคนผมจะสับแล้วหนีไปหรือว่าจะสับแล้วเล่น ขอคนกระเป๋าก่อนโอ้โหของเต็มกระเป๋าทุกคน ไม่น่าทันครับตอนนี้มันมาละ โอเค เหมือนจะเข้ามาข้างในแล้วไหมเมื่อกี้ เอ้ายังนี่ว่าเสียงเหยียบปูนอยู่ข้างนอกทุกคนกำลังวิ่งมา มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมปาระเบิดดัก ครับ ลูกแรกไม่เป็นไร ลูกต่อไปขอเน้นๆ ปึ๊บ อุ้ย มันมีเสียงย่องทุกคนใช่ไหม ตรงซ้ายนี่แน่ๆเลยทุกคนมีเสียงย่องอุ้ย โอ้โห เปิดก่อนได้ปูดทุกคนผมกำลังจะรวยแล้วเมื่อกี้โอเคเกมนี้หวังว่าจะไม่เจอไนท์ทุกคนพายุหิมะไม่มานะรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งยาวๆไปเข้าไฮเลยแล้วกันนะทุกคนในเมืองไฮรูทต้องเป็นของเราฮะเราจะเหมาเซฟให้หมดครับ เพื่อปิดฉากซีซั่น8นะทุกคนขอของแดงสักชิ้นเถอะ โอเคเฮ้ย มีเสียงคนกดทุกคนเอ้ามีคนด้วย โอ้ยยังไม่ตาย โอ้ไม่โดนเลยกระสุนหมดทุกคนขอลบก่อนโอ้โหแล้วสวนมาเป็นสไนด์คน เกือบร่วงครับไม่เป็นไร เกือบหลับแต่กลับมาได้ขอสวนหน่อยไอ้หนุ่มเอ้ามันจะวิ่งตามมาวะเนี่ยโอเคครับลงไปหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราต้องหาที่แอบรีกระสุนนะทุกคน เหมือนเพื่อนเขาอีกคนจะมาเล่นไม้เมื่อกี้ ขอขึ้นไปส่องใหม่หน่อย เผื่อเขาห่วงเพื่อนนะจะไปชุบอุ้ยนี่ไง ห่วงจริงด้วยโอ้โหเลือดกระสุนย้อยลงขาหมดอะ เรียบร้อยทุกคนเราไม่มีกระสุนเล่นละเดี๋ยวขอ แอบมารีกระสุนก่อนละกันแม็ก50สัก1แม็กก็น่าจะพอเล่นนะโอเค มาครับ เหมือนเพื่อนเขาจะตายแล้วฮะไปชุบไม่ทันเฮ้ยมันมาบ้างเมื่อกี้ เนตดักไว้ก่อนครับไม่ใช่เนตสตันครับ เอาไปอีกลูกนึง ล็อกขา ลูกนี้แหละปิดฉากเอ๊บ โดน หรือเปล่า เอา เงียบทุกคน นิ่งกริบโอเคขวามือเป็นบอทนะ2ตัว เขาน่าจะย้อนกลับเข้าไปในโกดังนะทุกคนเมื่อกี้ปาระเบิดไป เลี้ยวกลับให้ไวฮะโอเคเดี๋ยวเราอ้อมไปอีกมุมนึงละกันนะ มุมนี้มันยิงไม่ได้แล้วทุกคน โอเค แล้วก็มีบอทมาขัดเราด้วยนะถ้าเรา ไปจะเล่นเราก็ต้องเคลียร์บอทแล้วกระสุนก็จะหมดอีกถ้าเราไม่เคลียร์ก็นั่นแหละทุกคนเตรียมตัวกอบคุณ ที่เราต้องอ้อมไกลหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างที่มองขึ้นมาข้างบนมันจะไม่โหลดยากนะทุกคน เขาจะมองเห็นเราง่ายมากนะ แต่ถ้าเป็นเรานะทุกคนโอ้โหหญ้าเต็มตีนกูเลย ไม่เห็นจะเห็นมัน โอเค น่าจะได้อยู่ทุกคนมุมประมาณนี้ ผมว่าเขาก็น่าจะอยู่ในโกดังแหละนะ โอเคหวังว่าจะไม่มีเพื่อนอีกนะข้างล่างเป็นบล็อกทุกคนข้างในบำบัด โอเค ปลอดภัยหายห่วง หรือเขาจะถอยไปกองไม้ไหมทุกคนเฮ้ยไม่ บอทตรงกองไม้อเลิร์เข้ามาข้างในนะทุกคน โอเค ตอนนี้เหยื่อของเรานะครับอยู่ในกรงเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่เราไปสังหารเฮ้ยใช่ป่ะเมื่อกี้เอาใช่ด้วย โอ้โหแล้วเขาไม่เห็นผมทุกคนเขาเลยไม่ได้วัดนะ ผมชาร์จเลยแล้วกัน อุ้ย จังหวะใกล้ๆทุกคนให้ถือปิงปองไว้เลยนะเพราะว่าเราไม่มีเวลาง้างระเบิดขนาดนั้น แล้วก็เราต้องปาไปให้มันแตกเลย ซ้าย เอาไปอุ้ยเน้นๆ จังหวะนี้โอ้โหลงแล้ว แล้วมานี่เรียบร้อย ร่วงครับโอเค ก็น่าจะหมดเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเห็นเขา2ตัวตั้งแต่แรกเลยนะ2คน โอเคบอทอันนี้ยิงใครวะเดี๋ยวมันบักยิงเราวะทุกคน เราขอมาซัดหน่อยละกันไปไหนละ เอา ตามหาฝั่งนี้เดินไปฝั่งนู้น ตามไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนี้หรือเปล่าบอทสับขาหลอกตึงๆครับทุกคน โอเคไม่สับมาฮะ ตายเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปรีกระสุนแล้วก็วิ่งเช็คอีกหน่อยละกันนะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะมีเปล่า ผมว่าน่าจะอยู่แถวกองไม้ป่ะถ้ามี ไม่ชัวร์ครับ โอเครีกระสุนแป๊บโอเคตอนนี้กระสุนเราก็พร้อมนะผมรีมาแค่แม็กเดียวทุกคน ผมว่าจะยิงตายภายใน1แม็ก มีหรือเปล่า เฮ้ยข้างบน เห็นดำๆเรียบร้อยร่วงเป็นมะม่วงเลยครับ โอเค เรากระสุนหมดอีกแล้วทุกคน นี่ไง เหลือครึ่งเดียว ก็ขยันรีหน่อยอะทุกคนเราเอาแม็กเล็กมานะ โอเคครับเดี๋ยวขอรีกระสุนก่อนขอไปฟาร์มของ มา ผมว่าจะไม่มีเพิ่มนะ โอเคโมซินโครงเหล็ก โครงดีนะเนี่ย แต่ว่าก็ยังกากเหมือนเดิมทุกคนยิงกาก ใส่กระสุน7ได้ก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนน่าจะยิงหมอก6เม็ดเดียวตาย อันนี้ปืนอะไรโหมินิ14เหมือนเป็นของเซตบัตรเลยไหม ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอเช็คกระสุนก่อนทุกคน กระสุนอะไรเอ่ย โอ้โหกระสุน3จะขอทิ้งของไว้ข้างในโกดังก่อนนะทุกคน โอเคแล้วก็ ปืนได้ไปสับเจ็ตเข้ามาฟาร์มข้างในนะ จะได้ปลอดภัยครับเพราะว่าตอนนี้ที่เขาอ่ะน่าจะเหลืออยู่1คนนะทุกคนสมาชิก โอเค แล้วเราก็ไปดึงข้างในฮะอุ้ย เหมือนเซฟจะยังไม่ได้เปิดทุกคน ขอหน่อยละกันครับ ของแดงชิ้นนี้โอ้โห อุตส่าห์ให้คนอื่นเปิดให้ทุกคนเปิดเองยังไงก็ไม่ได้นะก็เลย อาศัยคนอื่นเปิดให้ครับเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ของให้เสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในไฮดีกว่านะทุกคน และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกมนะทุกคนผมขอแนะนำร้าน Wizard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยทุกคนอย่างเซฟ4ช่องเนี่ยราคาเพียง75บาทและเซฟ6ช่องเนี่ยราคาเพียง209บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าหากใครสนใจนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ก็เคลียร์ของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคน เราเดินทางเข้าไปในโรงแรมนอริทเลยดีกว่านะเหมือนจะยังไม่โดนเปิดทุกคน ขอซัดเลยแล้วกันเซฟแรก โรงภาพยนตร์ มา จ๊ะเอ๋ โอ้โห โอเคไม่เป็นไรทุกคนของทอง ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้ถือว่าได้ มาครับเซฟนี้ เซฟรักเซฟ love ของผมที่ผมเคยได้ CD ทุกคนเซฟนี้นะโอเคซีเกลือไปก่อน มาเซฟฟรีทุกคน เซฟฟรีมันก็ต้องได้แล้วแหละ โอ้เกลือ นี่ครับทุกคนเซฟ200,000ไม่เคยทำให้ผิดหวังฮะเซฟนี้ มา เซอร์ไพรส์หรือเปล่าโอ้โห ยาวเหยียดครับโอเค แล้วทูฮะ เฮ้ยมันครึ่ง map ครึ่งไม่ใช่ครึ่ง map ครึ่งเมืองแล้วนะเซฟ ยังเกลืออยู่หรอโอเค เหลือ3เซฟสุดท้ายทุกคน B203 ครับ เซฟที่3โอ้โหเกลือ มา200,000หน้าทุกคน เซฟที่2 2เซฟสุดท้าย เกลือเหมือนเดิมอะ โอ้ยมันจะเกลืออะไรขนาดนี้ โอเค โหกระเป๋ายังเกลือ หุ้ยสวยได้กุญแจครับ พอถือว่าได้อยู่นะ ถ้าส่งมาขนาดนี้ผมก็ไปค้นเสื้อต่อเลยแล้วกัน หวังว่าจะไม่เกลือ โอเค มาครับ เซฟสุดท้าย เซฟหนึ่ง เซฟที่หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านทางมาหน้าบริการแคมป์นะทุกคน ผมขอแวะเปิดเซฟหน่อยละกันนะ2เซฟ มา เอ้า โอ้โห ไม่ค่อยได้มาครับทุกคน ผมก็เลยไม่รู้ว่าเซฟอยู่จุดไหนนะ โอเคเกลือ เซฟฟรีครับ สุดท้ายท้ายสุดของเมืองนี้ อุ้ย ไม้ลุ้น โอ้โห ชามข้าวมา เอาเท่าไหร่ 300,000 มา เกมนี้ เดดับเกลือจัดทุกคน ผมได้เรียกตัวตึงมาแล้วครับ เพื่อที่จะเอามาดูดดวงนะ ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะสำหรับตัวตึงตัวนี้ โอเค เซฟหน้าไฮก่อนเลยอันดับแรก ขอตึงๆ โอเค ตึงจัดเลยครับ เข้มๆ 200,000 หน้าต่อเลย มาไหม โอ้โห ให้ลุ้นก็ยังไม่มา โอเค มี203ครับทุกคน เฮ้ย มันจะเกลือไปไหนวะ นั่นไงทุกคน ผมเอาตัวตึงมาแค่เกมเดียวนะทุกคน ได้ของแดง โอ้โห ของแท้ครับ รุ่นนี้ เรียบร้อย ของแดงมาแล้วครับ โอเค ผมก็ไม่ได้จะเอาหรอกนะทุกคน แต่ว่าแค่เอามาให้ทุกคนรู้เฉยๆว่า rate drop มันเป็นยังไงนะ โอเค อย่างน้อยมันก็ออก แต่เซฟนี้มันจะออกตามมาหรือเปล่าข้างกัน โอเค เกลือข้างกัน ต่อไปก็เซฟที่เคยได้ซีดีอันสุดรักของผม มันไม่มาอีกแล้ว มาแค่ครั้งเดียวทุกคน แล้วก็ไม่มาอีกเลย 2 ซีซั่นละ โอเค อุ้ย โบะ โอ้โห จีบี มันเป็นช่วงอีเวนต์นะทุกคน มันก็เลยมีนะ ผมว่ามันมาแย่งตำแหน่งของแดงมากกว่านะเนี่ย อันนี้ของแดง 60,000 ถ้าเป็นของแดงชิ้นอื่นก็น่าจะเกิดกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปบริการแคมป์ดีกว่าทุกคน เซฟอีก2เซฟอยู่ตรงนั้นนะ แล้วเราก็จะออกกัน แล้วเราก็ได้ของแดงแล้วนะทุกคน เผื่อจะไปได้เพิ่มอยู่ตรงนั้นบ้างนะ โอเค มาครับ รอบนี้ไม่มีเลยป้ายฮะ เราเพิ่งแวะมาเกมที่แล้วนะทุกคน นี่คมๆฮะ โบ๊ะ เกลือคมๆครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงหลุดฝั่งไฮรู้นะทุกคน เหมือนจะมีคนวิ่งผ่านหน้าไฮนะ แล้วก็ข้างในนั้นมันไม่มีอะไรแล้วนะคนแต่ผมสนใจที่ว่ามันจะเป็นไนนะนี่ไง เสียงหลุดไม่พักเลยครับ เดี๋ยวขอไปเช็คหน่อยละกันนะ ผมว่าจะเป็นไนท์เผื่อได้ดักลูด อุ้ย โอ้โห ขอให้เป็นไนท์ทุกคน ยูซัดมาเด็กไกลเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ฝั่งเอาสมาชิกในตี้หรือว่าใครไม่รู้ที่เขารูดอยู่เมื่อกี้ อย่างยูซัดนี่ก็ 20,000 30,000 ได้ทุกคน อันนั้นก็ถ้าได้มาก็ยังดีนะ โอเค ไม่รู้ว่าจะมองเห็นคนทันหรือเปล่า พายุมาพอดี มีขึ้นข้างในตัวหนึ่งทุกคน ไม่รู้คนหรือบอท อุ้ย คนนี่หว่า โอ้โห ยิงไม่ทัน ชิป โอเค ตาย เข้าหัวเข้าหน้าพอดีครับ เป็นไรปะนะ โอเค เดี๋ยวขอไปส่องยูซัตต่อนะคนตัวนี้มาจากข้างในไฮนะ เหมือนจะเข้าไปแล้วเห็นเซฟเปิดอยู่หรือเปล่าก็เลยวิ่งกลับมา โอเค ยูซัตไม่อยู่ใกล้นี่น่าจะอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะทุกคน ไม่เจอเลยครับ ตรงไหนวะ โอเค เดี๋ยวผม ขอรีกระสุนก่อนแล้วกันนะ เหมือนกระสุนจะไม่พร้อมเล่นนะทุกคน แก้ปวดก็จะหมด โอเค เหลือแม็กครึ่งหนึ่ง รีกระสุนแป๊บ มา หุ้ย วิ่งมาพอดีทุกคนกำลังจะกินแก้ปวด เอ๊บ โอ้โห หลบ เอ้า หลบแบบดิจิตอล เอ้า เอ้า โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เจอปาดเป้าทุกคน เข้าเม่งพอดีฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอรีกระสุนต่อทุกคน โอ้โห ลำบากจังวะ โอเค ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนเขาหรือเปล่า อุ๊ย มีเสียงลั่นฝั่งหน้าตึกเอทุกคน ผมว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวขอไปหลบพายุก่อนแล้วกันนะทุกคน มันจะได้เห็นคลื่นนะ ผมขอเข้าไปในรถเมล์ก่อนแล้วกัน รอดูคลื่นไปก่อน โอเค หลังจากรอมาสักพักทุกคน เหมือนเขาก็จะแอบเหมือนกัน ผมว่าน่าจะหนูนะ ผมขอฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเค ดึงของจนเสร็จสับอะไรเรียบร้อยทุกคน เพื่อนเขายังไม่ออกมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะไปเช็คตรงแถวตึกเอนะทุกคน เรามีสตันพอดีนะทุกคน อุ้ย มันจะเห็นหัว เอ้า แล้วเปิดติดอะไรอ่ะ โอเค เรียบร้อยตาย ไม่รู้ว่าปืนอะไรทุกคน ผมดูไม่ทัน เดี๋ยวขอเช็ค เผื่อเขามีเพื่อนนะ โอเค เหมือนจะไม่มี เดี๋ยวขอขึ้นไปเลยแล้วกัน โอ้โห ทุกคน T88 ฮะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่นะ โอเค ก็ถือว่าได้ของมานิดนึงนะคน เดี๋ยวผมไปเอาศพยูซัตต่อแล้วกันนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ อุ้ย เหมือนจะมีปืนติดมา โอ้โห ไปจากรูด M1 มาได้ทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ออกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน คืนของแดงให้แฟนผมนะ โอเค เอาจีบีด้วยไหม เอาไปสะสม แต่เหมือนจะมีแล้วนะ โอเค แฟนผมบอกว่ามีแล้วทุกคนไม่เอา โอ้โห ดูหมิ่นนี่ว่าของแดง 60,000 ออกเท่าไหร่ครับ 290,000 ทุกคนก็ถือได้อยู่นะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ